ครับพี่น้องผมไปเก็บเห็ดพี่น้อง กว่าสิอยากเข้ามาหมู่บ้านเพิ่นว่า ครับพี่น้องผม สวัสดีครับ กับบ่าวมียูทูบช่องอีสานบ้านข่อยเอง เดี๋ยวเพิ่นว่าเห็ดปวกเกิดทางนี้ ผู้กองอีว่า ไอ้จิเพิ่นมาได้เห็ดปวกอยู่หม่องโพนยางนี่ มื้อเช้า มื้อวานยามมื้อเช้า แล้วบ่าวมีก็อยากได้บ้าง คือบ่อยากได้แบบว่าเห็นหลายๆดอก อยากได้แบบขี้เก่ามันเกิดของเพิ่นนะ อยู่กกยางว่าซั่น กกยางมันสิมีหยังพี่น้อง มันบ่มีหยังเด้นี่ มีแต่ขี้ควายนะ มีแต่ขี้ควายพี่น้อง ผู้กองอีนี่เหลี่ยมจัดเด้พี่น้อง เหลี่ยมจัดตัวเพิ่น เห็ดอีหยังก่อน เอ้า เห็ดเหลืองๆที่เฮาเคยได้พี่น้อง เห็ดเหลืองๆที่เฮาเคยได้ล่ะ เอานี่ดอกหนึ่ง โอ้ย เอาอยู่ตัวเนาะพี่น้อง เอาอยู่ตัว เอา นี่ดอกหนึ่ง สองดอกละ ไปเกิดไสอีก เพิ่นว่าเห็ดหาดกินได้ว่าซั่น ได้บ่ได้บ่าวมีก็สิเอาไปก่อน แล้วบัดเทื่อมีคนเอา โอ้ ก็โคกมานำดีเด้พี่น้อง นี่ดอกน้อยๆมัน แสดงว่าเฮาก็เกิด มันก็สิเกิดไปนำหมู่นี้แหละพี่น้อง ลามไปเรื่อยแหละบ่าวมีว่า นี่พี่น้อง ได้สามดอก ใส่หม่องใดเห็นผู้กองอีกตัวให้บ่าวมีมาเหยียบขี้บ่เป็นสาดเด้ ก็ต้องเกิดสิ แต่เก่าเห็ดอันนี้เกิดเหลืองเต็มทีบเด้พี่น้อง บ่คือจั่งคิดเว้ย บ่คือจั่งคิดเว้ยพี่น้อง หม่องใดวะ ผู้กองอีเหรียญบ่าวมีแล้วนี่ ผู้กองอีเหรียญบ่าวมีแล้วพี่น้อง มีแต่ขี้ควายนะ นี่มีแต่ขี้ควายนะ มันสิเอาเห็ดปวกมาเกิดใส่วะ ให้เพิ่นเก็บบ่เบิดแล้วพี่น้อง เอา ลุยเข้าไปกับการแก้ผ้ามาเก็บเห็ด กับการแก้ผ้ามาเก็บเห็ด EP 2 โอ้ย ตั๋วข่อยแล้วไอ้อีเจ้านี่ นี่แหละหม่องบ่าวมีบ่มักหลาย นี่ฮูแมงเม่า แมงเม่าไต่เข้าไปแล้วพี่น้อง เดี๋ยวมื้อหลังพามากวนแมงเม่าเด้อครับเด้อ นี่ฮูแมงเม่าเด้อครับเด้อนี่ สิเกิดอยู่ไส เกิดก็เห็นถ่อนตั๋วเนาะพี่น้อง ต้มบ่าวมีแล้วไอ้อีนี่ อุ้ย พี่น้อง พี่น้องผม พี่น้อง ยี่ฮ่า โอ้ย บ่าวมีฮู้แล้ว แม่นเพิ่นได้เห็ดอันนี้เด้นี่ นี่ ดอกนี้ก็คุ้มแล้ว พาพี่พาน้องมา แสดงว่าไอ้อันนั้นลาวได้เห็ดอันนี้ นี่ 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 ดอกนี่ดอกเดียวคุ้มบ่พี่น้อง ดอกนี่ดอกเดียวคุ้มบ่พี่น้อง เพิ่นได้เห็ดโจกโลก ดอกนี้มันเฒ่าเพิ่นบ่เอา เห็ดโจกโลกพี่น้อง พุ้นดอกบักใหญ่ เพิ่นได้ดอกนี้แล้วมันเฒ่าเพิ่นบ่เอา โอ้ย เสียดายเด้ โอ้ย เสียดายเด้พี่น้อง พุ้นน่ะ ดอกบักใหญ่ โอ้ ดอกบักใหญ่ เบิ่งเทียบกับฝ่ามือบ่าวมีเบิ่ง เทียบกับฝ่ามือบ่าวมีเบิ่งพุ้น เต็ม โอ้ย เห็ดโจกโลก เบิดแล้วเลยบุเนาะ บ่ฟังดอกพี่น้อง คันเพิ่นได้มาเอาปาน โอ้ พุ้นน่ะ ดอกเดียวเปือเสืออยู่ มันเฒ่าดอกนั่น เพิ่นบ่เอา โอ้ย คือสิจูนพูนกินผินอยู่เนาะพี่น้อง มันบ่แม่นเห็ดปวกตาอี บ่มี บ่มี ไปไป เพิ่นเอาเบิดล่ะ โอ้ โอ้ย ยังแม่นบ่าวมีมาพ้อเด้เนาะ คือสิแบบได้เป็นสอบแล้วเอาไปให้ไทบ้านเฮาแบ่งกันนั่นนะ อยู่ตลาดคือสิม่วนพี่น้อง ได้แล้วไปให้ไทบ้านเฮาแบ่งกันอยู่ตลาดคือสิม่วน แก้ผ้าเข้าป่าพี่น้อง บ่ง่ายเด้อครับเด้อ บ่ง่ายแน่นอน ยุงหลาย แมงเม่าหลาย แล้วก็เสี่ยงโดนกับระเบิดนำ ไปได้เห็ดหาดสามดอก เพิ่นว่าดอกเหลืองๆ นั่น เพิ่นว่ากินได้ เพิ่นห้อยเขียว โอ้ เจอเห็ดอันนี้อีกแล้ว จะกินได้บ่ได้ บ่าวมีก็สิไปยิงหนูต่อเด้นี่ สิไป บ่เอาดอกพี่น้อง บ่กล้าเอา บ่กล้าเอา บ่าวมีต้องไปยิงหนูต่อ เพราะว่าคุณยายบอกให้ไปกำจัดออกเนี่ยอยู่โพนว่าซั่น ก็ต้องไปพี่น้อง ได้แต่เห็ดไข่อันละจักสี่ห้าดอกพี่น้อง ได้ยากวันนี้บ่ แต่เห็ดไข่ขาวนี่ เห็ดไข่ขาว นี่แหละโพด โอ้ย นี่พี่น้อง เนี่ย เป็นหยังจังมีเหตุผลที่ว่าบ่าวมีบ่อยากให้ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งตัวอย่างที่สอง ตัวอย่างแรกเนี่ย บ่าว มันต้องมีหญ้า มันต้องมีใบไม้จังซี่พี่น้อง ให้เกิด เนี่ย ใบไม้ ให้เป็นใบไม้หลายๆ จังซี่ ปกไว้ อันนี้เพิ่นเคลียร์ เพิ่นมาแล้วเพิ่นเล่นเคลียร์เลย มันก็เฮ็ดให้เห็ดบ่เกิดได้พี่น้อง แต่ว่าดอกนี้เฮาต้องเอา ดอกนี้เฮาต้องเอาพี่น้อง นี่ มันถืกแมงบงอีหยังกัดแล้ว เดี๋ยวสิเทื่อมีตัวอย่างอย่างอื่นบ่าวมีสิสาธิต แล้วก็สิเว้าให้ผู้ที่เป็นแฟนคลับบ่าวมีอยู่นำบ้านนี่ฟัง บ่ย้านเสียใจ แล้วก็บ่ได้ถนอมน้ำใจกันเลยเด้อ บ่าวมีเว้าตรงๆ แต่กี้ใบไม้ปกเต็มอยู่นี่ โพนนี่สิเป็นโพนที่เกิดเห็ดไข่ขาวเด้อครับเด้อ เอา เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งดอกที่มันขิงๆ ที่มันบ่มีอีหยัง บัดเทื่อเฮาพ้อ นี่ เอานี่ โชคดี คลิปนี้ถือว่ามาเตือนสติกัน คลิปนี้ถือว่ามาเตือนสติกัน นี่ เห็นบ่พี่น้อง นี่ เอานี่ ตั้งชัดๆ เลย เอากล้องชัดไหม ชัดเดี๋ยวนี้เนี่ย เห็นบ่ มันบ่มีใบไม้พี่น้อง มันบ่มีใบไม้ปก เอาง่ายๆ นี่ สมมุติดอกน้อยๆ จังซี่มีใบไม้ปกแบบนี้เด้อนี่ นี่ นี่เอาง่ายๆ บ่าวมีสาธิตเด้อครับเด้อ คลิปนี้นี่ไผเก็บเห็ดหน้าใหม่หรือว่าถ้ามีความรู้ก็ต้องเฮ็ดแบบบ่าวมีครับ เบิ่งเด้อ คันมีใบไม้จังซี่ มันมีโอกาสพ่นขึ้นมา ทั่งใบไม้ขึ้นมาบ่ครับ ดอกใหญ่ดอกยาว เพราะว่าปกติเห็ดไข่ขาวนี่สิดอกใหญ่ดอกยาวอยู่แล้วพี่น้อง นี่คือข้อเสียของการมาเก็บเห็ดแล้วก็มาทำลายธรรมชาติของมัน มาทำลายธรรมชาติของมัน โพนนี่บ่าวมีเคยได้ดอกใหญ่ท่อฝ่ามือนี่ เนี่ยครับ คันมันทั่งขึ้นมานำใบไม้มันก็สิสูงเด้บาด มันก็สิสูงขึ้นมา ดอกใหญ่ แต่ในเมื่อมันบ่มีอีหยังเลยนี่ เอาเบิ่งบาด ในเมื่อมันบ่มีอีหยังซอยมันเลยนี่ เนี่ย เนี่ยดอกมันนี่ นี่เนี่ยละเห็ดครับ เห็ดไข่ มันบ่ใหญ่ไปได้ แล้วแมงก็กินนี่ นี่ดอกเห็ดไข่ครับนี่ นี่ นี่ ให้เบิ่งก็ได้นี่ นี่ นี่ ให้เบิ่งก็ได้ นี่ครับ ก็ทำลายมัน นี่ โลนๆ อยู่สิ มันสิเกิดได้จังใดพี่น้อง เกิดมามันก็เป็นอุปุอยู่น้อยๆ จีท่อนิ้วก้อยนี่ <sighs> บ่าวมีบ่เข้าใจเลย อุ้ย นี่ดอกหนึ่งเขาเจ้า เอ้า เฮ้ย เกิดตั้งเมื่อวานนี่ตัวนี้ โอ้ย เขาเจ้า นี่ดอกหนึ่ง เห็ดถ่านดำเด้นี่ นี่ดอกหนึ่ง เห็ดถ่านดำ เดี๋ยวมันเกิดปีหน้าเท่าแล้วมันเฒ่าพี่น้อง โอ้ แสดงว่ามีคนเข้ามาแล้วพี่น้อง เฮาก็ต้องทำใจ เนี่ย คันเคลียร์แล้วมันเกิดจังใดพี่น้อง ปกติบ่าวมีก็พอได้ป่นอยู่นี่ อยู่สองดอกก็ป่นได้ เพราะว่ามันเป็นเห็ดใหญ่ บาดทีนี้ก็บ่เหลือแล้ว ไป เอาแสดงความรู้เห็นนะครับเด้อ ขณะนี้เป็นเวลาประมาณตี 3:40 ตี 3:40 บ่าวมีอยู่ในป่าข้างปราสาทบ้านไผ่เด้อพี่น้องเด้อ บอกพิกัดตี 3:40 เข้าอยู่ในป่าพี่ปราสาทบ้านไผ่ละกะ มื้อนี้ตรงกับวันที่ 30 ตรงกับวันศุกร์ที่ 30 เด้อพี่น้องเด้อ 30 มิถุนาคมพี่น้องเอ้ย แม่นแล้วบ่พี่น้อง ของผู้ใดนี่กองนี่ มันต้องเสี่ยงกับระเบิดเด้เข้ามา มันบ่แม่นง่ายๆ เด้ที่บ่าวมีเข้ามา เสี่ยง ไป หวังว่าสิได้บ้างละไป เอา เดี๋ยวแต่งไม้เขี่ยจักหน่อย เพราะบ่น่าเกลียด เขี่ยน่ะมันเขี่ยได้ เป็นหยังที่บ่าวมีว่ามื้อวานว่าเขี่ย เขี่ยมันเขี่ยได้ คันอันใดเป็นผู้ยุ เป็นใบไม้ใหญ่ๆ ผู้ยุจังซี่ เฮาก็เขี่ยซ้ำนี่ คันบ่เห็นแล้วก็แล้ว บ่แม่นจังซี่เด้พี่น้อง ที่มาเขี่ยเนี่ย เขาเจ้าเขี่ยนี่ เขี่ยจังซี่ เนี่ย เนี่ย เขี่ยไปจังซี่ แบบนี้มันฉิบหายพี่น้อง มันดับ การเขี่ยแนวนี้บาดนี้ มันสิเกิดมันก็เกิดดอกคิงๆ เอา เว้ากันส่ำนี้เนาะครับเนาะ อธิบายส่ำนี้ให้ฟัง หมายถึงบ่าวมีบ่ได้หวง บ่ได้ว่า บ่ได้อิหยังเด้อพี่น้องเด้อ ด้วยความสัตย์จริง แต่ว่าอยากให้ฮู้ว่า การเข้าป่าเข้าดงน่ะ เฮาหาเห็ดธรรมชาติ เห็ดจั่งใด โอ้ ปวก ฝนสิตกแฮงกับเห็ดปวกสิเกิดเด้อพี่น้อง ฝนสิตกแฮงกับเห็ดปวกสิเกิด อู้ นี่ดอกนี่เห็นบ่ คันปล่อยธรรมชาติ คันปล่อยธรรมชาติ มันเกิดขึ้นธรรมชาติ มันก็ดูดี เห็นบ่ ดอกก็งามจังซี่ล่ะพี่น้อง นี่ นี่เห็นบ่ ขามันก็ได้นี่ อันนี้ก็ลอดตาเพิ่นมา โอ้ย ขอบคุณหลายๆ เด้อ คุณพระคุณเจ้า เนี่ยก็หยิบเบิ่งเถอะตัวนี้ อุ้ยพี่น้อง อุ้ยพี่น้อง อุ้ยพี่น้องผม อุ้ยพี่น้องผม ถืกเขาเจ้าเขี่ย ถืกเขาเจ้าเขี่ยหมุ่น ยี่ห่า ถืกเขาเจ้าเขี่ยหมุ่น มันยังดันด้นออกมาให้บ่าวมีอยู่ ถือว่าเป็นดวงของบ่าวมีตัวแนวนี้เนาะพี่น้องเนาะ ถือว่าเป็นดวงของบ่าวมีแล้วคันแนวนี้ เอา เนี่ย คันเฮาบ่ทำลายใบไม้ บ่อีหยังมันก็พอมีอยู่เด้พี่น้อง มันก็พอมีอยู่เด้ เนี่ย เฮาหาเบิ่งอันใดผู้ยุที่มันเป็นตามี เฮาก็จับขึ้น เออ บ่มีแล้วก็แล้วไป ก็เท่านี้เอง ง่ายๆ หลักการเก็บเห็ดมันบ่ได้ยาก สิจั่ง มันบ่ยากส่ำกินข้าวซ้ำเด้พี่น้อง ย่างมาก็เห็นแม่นบ่ มันก็เหลี่ยมม่งๆ อยู่โลดคันมันมี อันนี้ละจากใบไม้หลายๆ แปนเบิดบัดนี้ ได้อีกบ่น้อ พอได้ป่น หาดอกบานอีกจักสองสามดอกพี่น้อง หาดอกบานอีกจักสองสามดอก อันนี้ผู้ยุนี่ ผู้ยุบ่ฮู้ว่ามีบ่มี เอา บ่มีแล้วก็แล้วตัวนั้น นั่น มันแปนโพดพี่น้อง มันยากกับเห็ดที่สิเกิดขึ้นมาให้เฮาได้ นี่แหละครับ เก็บเห็ดมีความตื่นเต้นเร้าใจแนวนี้เสมอพี่น้องผม โพนนี่เกิดดีๆ เคลียร์แปนเดือดเติดเบิด เสียดายเด้ อ่ะ มีไปตามมีนั่นแหละ ก็ให้จ่มแหน่ อันใดบ่ถูกต้องก็ได้ อย่าเครียดเด้อล่ะ เอฟซีเฮาก็ได้ อันนี้บ่าวมีเว้าถึงว่าให้มันได้เกิดโดนๆ บ่แม่นว่าเกิดชั่วประเดี๋ยวประดาวเจ้าของได้กินแล้วก็แล้ว อุ้ยพี่น้อง สาธุมาเด้อขวัญเอ้ย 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 ได้เห็ดปวกหีเขี้ยวพี่น้อง นี่แหละสิ่งที่กูถ้าหามาโดน เห็ดปวกหีเขี้ยวพี่น้อง เจอ อุ้ย ดอกใหญ่ซ้ำ ดอกใหญ่ซ้ำ บ่ได้เอาไอ้นี่มา เอ๊ะ หรือเป็นเห็ดแนวอื่นอยู่อะ ทางล่างเป็นปวกอยู่เด้พี่น้อง เฮ้ย คันดอกนี้เออ ดอกอื่นสิบ่เกิดบ่ สาธุ พ้อหมู่ใหญ่ๆ นี่แม่ ทางล่างเป็นฮูปวกอยู่เด้พี่น้อง เห็ดปวกตาบ โอ้ เห็ดปวกหีเขี้ยวแล้วนี่ ดอกบักใหญ่พี่น้อง ดอกบักใหญ่ เห็ดปวก ดอกบักใหญ่พี่น้อง <laughs> ตั้งไว้ก็ได้ตัวนี้ นี่ เห็ดปวกดอกบักใหญ่พี่น้องผม เห็ดปวกดอกบักใหญ่พี่น้องผม <laughs> สุดจัดประหลัดบอกพี่น้อง <laughs> ดอกเดียวคุ้ม เอา เห็ดปวกหีเขี้ยว เออ เฮ้ย เอา ขออีกสามสี่ดอกนะ เห็ดปวกหีเขี้ยวนะ โอ้โห มีบ่ เกิดบ่ เก็บเห็ดไปเรื่อยๆ เด้อ อย่าว่าบ่าวมีซักซ้าเด้อพี่น้อง การเก็บเห็ดมันต้องไปเรื่อยๆ บ่าวมีกับนี่ พุ้นน่ะ เขี่ยมุ่นเบิดพี่น้องคน ก็สิให้มันเฮ็ดจั่งใด เอ้า บ่เคลียร์ดอก เอ๊ะ แต่เก่าก็คือขึ้นอยู่ เฮาหาดอกที่มันโผล่ดีกว่าเนาะพี่น้องเนาะ เฮาหาดอกที่มันโผล่ดีกว่า โอ้ย โอ้ย ว่าแม่นๆ พี่น้อง ว่าแม่นๆ นั่นแล้วนั่น ว่าแม่นๆ นั่นแล้วนั่น อยู่หม่องไฟ เดี๋ยวไป เอา ได้แล้วเด้อ เจ้าใดก็ได้ นั่น อุ้ย แม่นอีหลีพี่น้อง มันหก เขาเจ้าบ่เห็น ลอดตาเขาเจ้ามาพอดี ยังบ่นุ่งเสื้ออยู่บาดนี่ แสดงกล้ามดากหลายกับเขายากไปเอายากซั่นตั๊วบัดพี่น้อง คุณน่ะ หนาม หนามล้วนๆ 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 เพื่อความอยู่รอดของพ่อของแม่ของพี่ของน้องเฮา โอ้ นั่น นั่นดอกหนึ่ง จักแม่นบ่แม่น แต่ว่าต้องเข้าไป เห็ดไข่พี่น้อง ไข่เก็บเห็ดในซีรีส์เด้อพี่น้อง บุกป่าตอนตี 3 กว่า นี่พี่น้อง เห็ดไข่ดอกงามๆ เกิดจังซี่ได้ไหม โอ้ โอ้ คันบ่หนามเขาเจ้าเขามาเอาแล้วดอกนี้ก็ได้ ใส่ระวังหันดอกหนึ่ง ใส่ละโอนั่น โอ้ย อันนั้นบ่แม่นพี่น้อง อันนั้นบ่แม่น นั่นบ่แม่น นั่นเป็นเห็ดไตเบี้ย นั่นเป็นเห็ดไตเบี้ยเด้อพี่น้องเด้อนั่น นั่น โอ้ย บุกป่าคักแท้ บุกโดยที่บ่ฮู้ว่า บ่ฮู้ว่าสิได้บ่ได้ บ่เห็นเห็ดเนี่ย บุกเฮ็ดหยังวะ อยู่นำกันจักนาทีพี่น้อง บ่าวมีปล่อยลั่นไปเรื่อยๆ เลยเด้พี่น้อง คือถ่ายทอดสดนั่นดอกหนึ่งพี่น้อง เห็ดอีหยังนะ เห็ดอีหยังนี่ กินได้บ่พี่น้องผม พี่น้องว่ากินได้บ่นี่ บ่น่าจะได้ บ่าวมีบ่เอาถิ่มไว้นี่ ผู้ใดมาทีหลัง ก้อนนี้ก็เอาไปแล้วกัน คันว่ากินได้เด้อพี่น้องเด้อ เห็ดหยังวะ กินได้บ่พี่น้อง เป็นเคยเห็นมาสั่งบ่เกิดแท้ โอ้ย นี่จุ่มหนึ่งพี่น้อง นี่จุ่มหนึ่ง เอาอยู่ดอก มันได้หมู่มันอยู่ แต่ว่าคันบ่พ้นก็บ่เอา เก็บแบบถ่ายทอดสดไปเลยเนาะพี่น้องเนาะ เก็บแบบถ่ายทอดสดไปเลยก็คือ การที่เฮาไปเรื่อยๆ จั่งสิกดพักหม่องใด เพราะว่าเฮาบ่ฮู้ว่าตอนใดเฮาสิพ้อเห็ดบ่พ้อเห็ดน่ะนะครับ แย่งไปโลดแล้วพี่น้อง คันเห็ด มันก็สิตั้งกูดจูดอยู่ตัวเอา บ่มีงูดังแหนอนบ่ บ่เกิดดอก มันแปนพี่น้อง บ่มีเลยบ่เย็น ว้าย ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นถ่ากินอยู่เด้ ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นถ่ากินอยู่เด้ อ้ายเอ้ย เกิดให้แหน่ จักสามสี่ดอกแหน่ โอ้ เงียบเลยมื้อนี้พี่น้อง แสดงว่าคนมาแล้ว แต่เก่าพอได้จับอยู่ในทางนี้จักดอกสองดอก หม่องที่เป็นป่าหนามนี่พี่น้อง หม่องที่เป็นป่าหนามนี่ เที่ยวนี้คือเหลียวบ่เห็นจักดอกบุนี่ โอ้ my god โอ้ย บ่หมานนะพี่น้องเฮามื้อนี้ คันบ่เห็นจังซี่ก็แปลว่าบ่หมานแล้ว พี่ให้น้องไปกินแหน่ เปิ้นเวินเป็นเวนอยู่จักสี่ห้าดอก เพิ่นเป็นอย่างเดียวนี่ อุ้ย พี่น้อง สาธุมาเด้อขวัญเลย สาธุมาเด้อขวัญเลย ฮ่า ขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการติดตามเหมือนเดิมคือเก่าพี่น้องผม จากหัวใจทีมงานอีสานบ้านข่อยเอง ปิดคลิปแบบนี้แหม มันจังสมกับบ่าวมีมาหาเห็ด เจอเต็มๆ นี่แหละเขาว่าเห็ดไข่โพนพี่น้อง นี่โพนแม่นบ่นี่ นี่โพน ได้ปิดคลิปแบบสมบูรณ์แบบ ถือว่าสมบูรณ์แบบที่สุดในรอบหลายคลิป พี่น้องผม นี่เห็ดไข่โพน มันสิเกิดกับมันมีธรรมชาติก็คือบ่าวมีบอกนี่ เห็นบ่ นี่เห็ดไข่โพนเด้อพี่น้องเด้อ สีขาวซ้ำๆ ขาใหญ่ตีนใหญ่ ค่อนข้างสมบูรณ์แบบพี่น้องผม ค่อนข้างสมบูรณ์แบบที่สุดเท่าที่เห็นมา ณ ตอนนี้ปกติมันสิดอกใหญ่กว่านี้ครับ เห็นเห็ดไข่โพนพี่น้อง อยู่เทิงโพน เอาซะเลยพี่น้องผม เอาซะเลยพี่น้องผม ยี่ห้า จริงๆ ดอกเดียวป่นอิ่ม ดอกเดียวป่นอิ่ม ไปได้ทางอื่น เดี๋ยวใส่หนึ่ง สอง สาม จักสี่ห้าดอกกะถือว่าได้การแล้วตัวนี้ เอาไป ขอบคุณครับ สวัสดีครับพี่น้องผม ได้ป่นพอดีกับโพนนี่ ขอบคุณหลายๆ ครับ